ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GH_KENGODHAND นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิว ชินมอนนะครับ ชินอะไร ชินมอนหรือชินมอนนี่แหละ อ่า มันชื่อเบนิมารุใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด มันเป็นตัวการ์ตูนจากเรื่อง อะไรว่าผจญคนไฟลุกอะไรนี่แหละ ผมก็ไม่ไม่เคยดูไม่เคยดูเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวจาก tier เก้าสิบนะครับ tier เก้าสิบ เมื่อนานมาแล้วมันยัง อีโว ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตเขาทำ อี โว มาได้แล้วนะครับ อี โว มันก็จะใช้ อ่า โทเค็น อันนี้จะเป็นโทเค็นอันเดียวกับของที่ใช้ไอเซนนะครับไอเซนแล้วก็อ่าลูกลูกตานะครับ ลูกตาที่ทำมาแล้วเจ็ดดาว แล้วก็หอก จากอ่าเลดนรกนะครับห้าอัน แล้วก็ใช้ตัวเขาเองใช้ห้าตัวครับ ใช้ตัวชินมอน ห้า ห้าตัว เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวห้าดาวก่อนเลยครับผม ตัวห้าดาวจะเป็นยังไง โอเคครับผม ถ้างั้นไปดูห้าดาวก่อนเลยครับผมไป ชินมอน โอเคครับผม ก่อนอื่นก็วาง วางชินมอนเบนิมารุ เบนิมารุ อ่านยากว่ะ มันวางได้กี่ตัวเนี่ย โอเคครับผม แปดตัว วางครั้งแรกใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่าดูการโจมตีกันนะผม ดูการโจมตี มันชื่อเรื่องอะไรนะ ผจญคนไฟลุกไง ชื่อเรื่องแปลกๆ โอเคครับผม ขั้นที่สองใช้เงินแปดร้อย damage หนึ่งพันนะครับ ขั้นที่สามใช้เงินพันห้า damage สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โอเค อ่า ขั้นต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ โจมตีห้าพัน cooldown เหลือ หกจุดห้า แรงสามห้า แล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่ ใช้เงินสองพัน โอเค ดูไม่ทัน โอ้ปล่อยลูกไฟระเบิด ติดฐานติดฐานะติดไฟไหมเนี่ย ไม่ติด โอเคครับ ขั้นต่อไปใช้เงินสองพันหก damage แปดพัน แรงสี่สิบ โอเค ตันแล้ว ใช้เงินทั้งหมดราวๆประมาณแปดพันนะครับ โจมตีอยู่ที่แปดพัน โอเค เรามาดู buff ไอจังกันเลยครับผม ไอจังจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าครับ สองหมื่นเก้า โอเค damage จะอยู่จะอยู่ที่สองหมื่นเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจฮาบัตกันนะครับผมโจฮาบัต โจฮาบัตจะอยู่ที่สามหมื่นสาม ส่วนสองสองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่สองหมื่นเก้านะครับ buff สามร้อยอยู่ที่สามหมื่นสามโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวชินามอน หกดาวกันเลยครับผม ไปอ่านผิดขออภัยนะครับ ผมไม่เคยดูกันจริงๆการ์ตูนเรื่องนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวหกดาวกันเลยนะผมชินมอน เบนิมารุ โอเค ตัวหกดาวอยู่ไหนโอเค มาเดี๋ยวเรามาอีโวกันเลยผม ของที่ใช้ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็คิวห้าพันตัว โอเคอีโวกันเลยผม ไป ปึ้งนี่หูไฟ มีไฟด้วย มีไฟ มีไฟ โอเค อ่า ถ้าเอาขึ้นไหล damage attack boost จะอยู่ที่ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี blessing นะครับ แล้วก็ใช้เงินวาง สี่ร้อย ติด burn นะครับ ติดไฟ ธาตุมืด โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยผม ไปเฮ้ยตัวสวยอยู่นะ เป็นวงไฟข้างหลังด้วย ไป โอเคครับผม ก่อนอื่นเพิ่ม damage มอนก่อน อ่ะ วางครั้งแรกใช้เงิน สี่ร้อย นะครับ อุ้ยตีไกลอยู่เนี่ย ใช้เงิน สี่ร้อย วางได้วางได้กี่ตัว โอเคครับผม วางได้แค่ตัวเดียวนะครับ วางได้แค่ตัวเดียว วางครั้งแรกใช้เงิน สี่ร้อย เฮ้ย ผมว่าดีนะ เออ เอาตอนนี้ยังยังไม่ติด burn โจมตีเจ็ดวิ มันปาออกมันปาลูกบอลไฟใส่ โอเคครับ ขั้นที่สองใช้เงินพันหกนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่เจ็ดหมื่นแปดพันนะครับ ลดเพิ่มเยอะอยู่นะ ขั้นที่สาม ใช้อ่าใช้เงินห้าพันนะครับโจมตีอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ rank เก้าสิบเปลี่ยนท่าใหม่นะครับ โอเค ตีเป็นตัว V นะครับผม ส่งกลวย ท่าอะไรมองไม่เห็นเลยวะ เออผมก็ไม่เคยดูด้วยการ์ตูนเรื่องเนี้ย อ่า ต่อไป damage สองล้านนะครับโอ้ขึ้นมาสองล้านเลยเหรอโอ้แต่ใช้เงินเยอะเนี่ยเจ็ดหมื่นห้าครับผม โอ้ ถ้าต่อไป damage สี่ล้านครับผมสี่ล้านแปดแสนใช้เงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ ผมว่าขั้น story น่าจะได้ถึงประมาณนี้แหละ ประมาณสักสามแสนน่าจะได้ น่าน่าจะถึงอยู่มั้ง ขั้นต่อไป damage เก้าล้านนะครับ rank หนึ่งร้อยแล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับ โอเค ครั้งนี้ติดติด burn แล้ว ติด burn ติด burn โอ้ เฮ้ยเผา ผมว่าเผาแรงอยู่นะ เดี๋ยวลองเพิ่ม damage หน่อยดิ อุ้ยเผาเผาแรงอยู่นะ โอเค อันนี้อันนี้ต่อไปเป็นขั้น Infinite นะครับ Infinite โจมตีอยู่ที่หกสิบหกล้านครับผมดาวสิบสามวิแรงร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ใช้เงินสิบเก้าล้านโอ้โคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลย โอเคครับวันวางได้แค่ตัวเดียวนะครับตัวเดียวแต่เรามาดู buff กันเลยครับผม ดู buff ดู buff สองร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff อ่าจะเอา story ก่อนแล้วกัน story ผมว่าน่าจะได้ประมาณประมาณนี้แล้วมั้ง อืมน่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละ หรือถ้าเคยใครอัพเงินดีๆก็อาจจะถึงขั้นขั้นนี้ก็ได้ครับผม แต่ว่าเอาขั้นนี้กันขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นนี้โอเค buff เงิน จะอยู่เอ้ย buff buff damage พูดผิด จะอยู่ที่สิบหกล้านครับผมสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สิบหกล้าน โอเคต่อไปเรามาดู Infinite นะครับ Infinite ถ้าเป็นขั้น Infinite จะอยู่ที่ เดี๋ยวเรา buff ก่อน Infinite Infinite จะอยู่ที่อ่าประมาณสองร้อยสามสิบสี่ล้าน โหเยอะอยู่นะ เออผมว่าเป็นตัวที่ดีนะ ใครเอาไปลงอินได้เนี่ยสบายเลย เป็นตัวที่ดีนะ เผาคล้ายๆปูเลยอะ skill เผาอะแล้วก็ไกลด้วย อืม โอเคเดี๋ยวเรามาดู buff โจบัสกันครับผมเมื่อกี้มันอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่ล้านใช่ไหม โจบัสสามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะผม ขึ้นมาเกือบ สามสิบล้านไหมหรือสามสิบล้านเลย ขึ้นมาเกือบสามสิบล้านจากสองร้อยสามสิบสี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู story นะครับ story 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 ประมาณนี้แล้วกันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าล้านนะผมเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้สิบแปดล้านป่ะสิบแปดหรือสิบเจ็ดผมไม่แน่ใจ สิบเก้าล้าน โอเคตัวไอตัวชินมอนเบนี่เบนี่มารุไปหาสุ่มกันได้นะครับ ไปหาเก็บเก็บกันได้ที่ tier เก้าสิบตัวปีดไปหาสุ่มสุ่มมันมันไม่มีให้สุ่มนะครับต้องไปลง tier เก้าสิบ ถึงจะได้มาใช้ห้าตัวครับในการอีโว โอเคครับผมก็ จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
If you know, let it be, if you see it, you know you have to know.